พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสองเปโตรบทที่สามข้อที่สิบเอ็ดและข้อที่สิบสี่บันทึกว่า เมื่อเห็นแล้วว่าสิ่งทั้งปวงจะต้องสลายไปหมดสิ้นเช่นนี้ ท่านทั้งหลายควรจะเป็นคนเช่นใด ในชีวิตที่บริสุทธิ์และดีงาม เหตุฉะนั้นพวกที่รัก เมื่อท่านทั้งหลายยังคอยสิ่งเหล่านี้อยู่ ท่านก็จงอุตส่าห์ให้พระองค์ทรงพบท่านทั้งหลาย มีใจสงบ ปราศจากมลทินและข้อตำหนิ ข้อคิดจากพระวจนะ หลักการดำเนินชีวิตในยุคสุดท้าย หนึ่ง รักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ใช้ชีวิตสกปรก ดำเนินชีวิตให้หนีห่างจากมลทินของความบาป พยายามไม่เพิ่มรอยตำหนิในชีวิต สอง ประพฤติในสิ่งที่ดีงาม ไม่ใช่สิ่งที่เลวทราม สาม รอคอยพระเจ้าด้วยใจสงบ ไม่ใช่ด้วยความวุ่นวาย เมื่อพระเจ้าเสด็จมาอีกครั้งหนึ่ง ขอให้พระองค์พบเราในแบบที่เราควรจะเป็น ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ